มาดูเติมคำข้อนี้นะครับ ส่วนตัวพี่ว่ามันพิมพ์มาไม่ค่อยดี คืออ่านแล้วมันงงๆไม่รู้นะพี่งงแต่พวกเราไม่รู้งงหรือเปล่าโน้ตกับนุ่นได้เงินคนละ1ถุง ซึ่งทั้ง2ถุงมีเหรียญรวมกันอยู่20เหรียญ นะครับใน20เหรียญเนี่ยมีเหรียญ2บาทกับเหรียญ5บาท อย่างละ10เหรียญ นะครับผม เขาบอกทั้ง2คน ทำการโยนเล่นคนละ5ครั้ง นะครับคืออย่างนี้เดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟังก่อนคือให้หนูจินตนาการก่อนนะครับว่าโน้ตกับนุ่นเนี่ยมีถุงเปล่าๆนะถุงเปล่าๆเลย หรือจะถุงใส่เหรียญก็ได้เสร็จแล้วเอาเหรียญเนี่ย ที่20เหรียญเนี่ยเอามากองรวมกัน นึกภาพออกปะ แล้วค่อยเล่นเกมโยนเหรียญ พอโยนออกหัวปุ๊บไอ้โน้ตเอาไป5บาทนุ่นเอาไป2บาท โยนครั้งหนึ่ง เหรียญไปเข้ากระเป๋า2คน2เหรียญ ไอ้โน้ตได้เหรียญ5ไอ้นุ่นได้เหรียญ2บาท แต่ถ้าออกก้อยไอ้โน้ตได้2บาท1เหรียญไอ้นุ่นได้5บาท1เหรียญ เพราะนั้นโยน1ครั้งแจก2เหรียญ เบ็ดเสร็จโยนทั้งหมด10ครั้ง ก็เลยแจกไป20เหรียญ พอเก็ตไหมลูก นะพี่อ่านนานมาก นะครับกว่าจะเข้าใจตอนแรกก็งงว่าเอ๊ะมันมีอยู่แล้วแล้วมันเอาเหรียญที่ไหนมาโยนวะ อ๋อคือเหรียญ20เหรียญเอามากองรวมกันก่อน แล้วพอโยนเสร็จปุ๊บก็แบ่งเหรียญกันไปโอ้โห น้องผมว่าอ้าวพี่หนูเข้าใจแบบนั้นตั้งนานแล้วอ้าวเวรเลยกู โง่อยู่คนเดียวเลย <laughs> คืออ่านแล้วงงจริงตอนแรก พี่จินตนาการให้ดู นะครับสมมุติอย่างนี้ สมมุติโยน นะเขาโยนกันเนี่ย คนละ5ครั้งเบ็ดเสร็จก็10ครั้งปรากฏว่าเป็นหัว หัว หัว หัวก้อยก้อยหัวก้อยก้อยก้อยได้มา10ครั้ง ได้ นะเพราะมันโยนคนละ5ครั้งเกิดอะไรขึ้น นะนี่โน้ต อันนี้นุ่น ครั้งแรกถ้าหัวไอ้โน้ตเอาไป5บาทไอ้นุ่น2บาท นะเพราะ4ครั้งแรกเกมมันก็จะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าออกก้อยไอ้โน้ตได้2บาทสลับกันไอ้นุ่นได้5บาท เอาออกหัวเป็น5 2ออกก้อย2 5 2 5 2 5อันไม่รู้ เบ็ดเสร็จได้เงินเท่าไหร่ ไอ้โน้ตมี5 5อัน25 25บวก2อีก5อันอีก10บาทไอ้โน้ตได้35เอ้ยไอ้นุ่นก็35 นึกภาพออกปะเขาเล่นเกมกันแบบนี้อู้ยพี่อ่านตั้งนานกว่าจะเข้าใจ นะ ตอนแรกเอ๊ะมันมีเงินอยู่แล้วแล้วไม่เอาที่ไหนมาโยนอ๋อไม่เอาเงินมากองรวมกันก่อน นะครับแล้วค่อยโยน แต่เหตุการณ์แบบนี้ไม่ได้ครับ ทำไมไม่ได้เรากำลังสนใจความน่าจะเป็นที่ไอ้โน้ต ได้เหรียญ นะมีมูลค่ารวมเป็นจำนวนคู่35มันเป็นเลขคี่ เฮ้ยแล้วยังไงพี่ถึงจะได้มันอาจจะเป็นแบบนี้ครับ เอาใหม่ ไอ้โน้ตโยนหัวหัว หัวหัว อ่ะหัว4ครั้งแล้วที่เหลือก้อยหมดเลยแล้วกันก้อย6ครั้ง นะเขาบอกโยนคนละ5ครั้งไง นะ อ๋อเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะลูกนะ นะครับถ้าโยนแบบนี้เกิดอะไรขึ้น มาดูตังที่โน้ตได้5 5 5 5 2 2 2 2 2 2ไอ้นุ่นน่ะ ไอ้นุ่นได้2 2 2 2แล้วก็5 5 5 5 5อย่างนี้โน้ตได้ตังรวมเท่าไหร่5 4 20 6 2 12ได้32 บาทอย่างนี้ได้ เข้าใจป่ะ เขาถามว่าถ้าเกมมันเป็นแบบเนี้ยความน่าจะเป็นที่โน้ต จะได้มูลค่าของเหรียญรวมเป็นจำนวนคู่เท่ากับเท่าไหร่ เรามาดู sample space ก่อน จำนวนเหตุการณ์ทั้งหมดที่เป็นไปได้ โยนเหรียญครั้งแรกอาจจะหงายหัวหรือก้อยก็ได้ ถูกป่ะไม่หัว ก็ก้อย ไปเรื่อยๆโยนกันคนละ5ครั้งเบ็ดเสร็จก็โยน10ครั้ง เพราะฉะนั้น NS ก็ตอบ2กำลัง10ทันไหมครับ2กำลัง10นี่เป็นตัวเลขที่ควรจะคูณนะครับจะได้1024ไปลองไล่คูณดู คราวนี้เนี่ยเราไม่รู้ว่ามันจะหงายหัวกี่ครั้ง พี่หนึ่งก็สมมุติให้ นะไอ้ที่2คนโยนกันคนละ5ครั้งเนี่ยให้หงาย หัว x ครั้ง ถ้าหงายหัว x ครั้งแปลว่ามันก็จะหงายก้อย กี่ครั้ง10ลบ x ครั้ง ถูกปะ คราวนี้สำคัญสุดครับพิจารณา เงินมูลค่าเงิน ที่โน้ตได้ นะเพราะเรากำลังหาความน่าจะเป็นที่ โน้ตจะมีมูลค่ารวมของเหรียญเป็นจำนวนคู่ ถ้าหงายหัว ได้ครั้งละ5บาท x ครั้งก็ได้ตังค์ 5x หงายก้อยได้ครั้งละ2บาท หงายทั้งหมด10ลบ x ครั้งก็ได้ตังค์2คูณ10ลบ x นี่คือมูลค่าเงินที่โน้ตได้ ปัญหาคือไอ้นี่มันจะเป็นเลขคู่ได้ยังไง น้องครับ2เป็นเลขคู่ คู่คูณอะไรก็ได้คู่ แปลว่าก้อนนี้คู่แน่ๆ เข้าใจป่ะเพราะ2เป็นเลขคู่เนี่ยคู่คูณคู่ ก็ได้คู่ คู่คูณคี่ ก็ได้คู่ ตอน2คูณ10ลบ x เป็นเลขคู่แน่5เป็นเลขคี่ เฮ้ยเลขคี่ต้องคูณกับ x งั้น x เป็นต้องเป็นเลขคู่ เพราะว่าคี่คูณคู่ได้คู่แล้วคู่บวกคู่ มันถึงจะเป็นเลขคู่ ทันปะ ถ้าคู่บวกคี่ไม่ได้ข้างหลังเป็นเลขคู่แล้ว บางคนอะไรมาคู่คู่คี่คี่ว่าอย่าเร็วมากพี่ฟังไม่ทัน นะอันนี้เอาใหม่ช้าๆหนูรู้ละว่าตัวเนี้ยเป็นเลขคู่ คู่ต้องบวกคู่ถึงเป็นคู่ ทันปะเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี่ ต้องเป็นเลขคู่ด้วย แต่5มันเป็นเลขคี่ x เลยต้องเป็นเลขคู่ ฟังทันไหมครับ ยากสุดคือตรงนี้ วิเคราะห์ให้ได้ไม่ใช่เด็กยากสุดคืออ่านโจทย์ให้รู้เรื่อง ข้อนี้อ่านโจทย์ยังไม่รู้เรื่องเลย <laughs> อ่ะพอได้ยัง เดี๋ยวขออนุญาตลบตรงนี้นะ เอาละ จากการวิเคราะห์ สรุป x ต้อง เป็น เลขคู่ เราก็เริ่มนะถ้า x เป็นเลขคู่เช่น x เป็น0ก็คือหงายหัว0ครั้ง หงายก้อยก็10ครั้ง ถ้าอย่างนี้เป็นได้กี่วิธี อย่างนี้คือ1วิธี หนูลองแทน x ที่0เข้าไปดิ5คูณ0ได้0 10ลบ0ได้10 10คูณ2เป็น20 0บวก20ได้20เห็นนะมูลค่าเงินมันจะเป็นเลขคู่แน่นอน หรือ x เป็น2 x เป็น2 5คูณ2ได้10 10ลบ2เหลือ8 5คูณ2เป็น10 2คูณ8เป็น16 10บวก16เป็น26เห็นนะ มูลค่าก็จะเป็นเลขคู่ พี่แล้วถ้า x เป็น 2 ล่ะ x เป็น 2 ก็คือหงายหัว 2 ครั้งไง แล้วหงายหัว 2 ครั้งมันจะรู้ไหมครั้งไหน สถานการณ์จะเป็นแบบนี้ลูก คือมันจะมีหัว แล้วก็ก้อยเนี่ยแล้วที่เหลือก็ก้อยหมดอีก 8 ครั้ง แต่เราไม่รู้มันจะขึ้นหัวครั้งไหนเราทำเหมือนข้อไหนวะ ข้อไอ้ข้อที่มันทายจังหวัดเกิดอะ ก็คือเราคิดว่ามันมี 10 ตำแหน่ง เลือกมาเป็นหัว 2 ตำแหน่ง แล้วที่เหลือ 8 ตำแหน่งเป็นก้อยอีก 8 ตำแหน่ง 8 4 8 มันได้ 1 อยู่แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ได้ 10 4 2 วิธี 10 4 2 ก็คือ 10 คูณ 9 หาร 2 คูณ 1 ตัดได้อีก 45 วิธี ต่อไป x เป็นเลขคู่ x เป็น 4 x เป็น 4 ก็คือหัว 4 ก้อย 6 มี 10 ตำแหน่งเลือกมาเป็นหัว 4 ตำแหน่ง เหลือ 6 ตำแหน่งเป็นก้อย 6 ตำแหน่ง 6 4 6 ไม่ต้องเขียน 10 4 4 สอนวิธีการคิดเลขเร็วแบบไม่ต้องผ่าน factorial แล้ว สตาร์ทที่ 10 ถอย 4 ครั้ง ข้างล่างสตาร์ทที่ 4 ถอยถึง 1 4 2 8 3 3 9 ได้อีก 210 วิธี ต่อมา x เป็น 6 x เป็น 6 คือมี 10 ตำแหน่งเลือกมาเป็นหัว 6 ตำแหน่ง นะ 10 4 6 ดูลองไปคิดเลขนะครับมันจะเหมือน 10 4 4 ได้อีก 210 ไปลองคิดดูนะครับแล้วก็ x เป็น 8 x เป็น 8 คือมี 10 ตำแหน่งเลือกมาเป็นหัว 8 ตำแหน่ง ซึ่ง 10 4 8 ลองไปคิดเลขดูจะเหมือน 10 4 2 ได้อีก 45 วิธี แล้วสุดท้าย x เป็น 10 ก็ได้ครับ x เป็น 10 คือหัวหมดถ้าหัวหมดง่ายได้ 1 วิธี จบ นี่คือเหตุการณ์ทั้งหมด ที่จะทำให้ยายโน้ต ได้เงินรวมเป็นเลขคู่ นะครับ1บวก4 5บวก210บวก210บวก45บวก1เท่าไหร่เนี่ย420 510กับอีก2 512นะครับเพราะฉะนั้น NE ได้512เมื่อกี้ NS 1024จำได้ปะนี่ไง NS 1024จบ NE หาร NS 512หาร 1024 ก็เลยตอบเนี่ย PE NE ส่วน NS เหตุการณ์ที่เราสนใจ 512 หาร 1024 ตัดทอนไปลองตัดดูดีๆครับได้1ส่วน2ได้ 0.5 พอดี โคตรโหด นะโหดตั้งแต่อ่านโจทย์ให้เข้าใจแล้ว นะครับเราต้องมาวิเคราะห์คู่คูณคู่คู่คูณคี่คู่บวกคี่อีก นะครับและ NCR ตอนหลังก็ยากอีกโอ้โหไม่น่าเป็นเลข2เลยข้อนี้น่าเป็นเลข1มากกว่า <laughs> น่าเป็นคณิต1มากกว่า นะครับอ่ะผ่านไป